ครับหลังจากออกมาจาก ที่พักนะแวะรับประทานอาหารเสร็จแล้วเราก็มา หากาแฟดื่มกันนะครับ ที่โรงงานชามัมเบอรี่ มัมเบอรี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่เลยตัว เมืองกาญจนบุรีมาประมาณ เจ็ดกิโล นะ ประมาณนี้นะครับราวๆนี้ นะครับแล้วเข้าไปดูกัน มีอะไรบ้าง นี่ครับภายในร้าน นี่วันธรรมดานะคนก็เยอะอยู่นะเพราะมันอยู่ ในเมืองนะครับ มาแล้วนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวมาแล้วเดี๋ยวสั่ง อะไรรับประทานกันดีนะครับ นี่มีเค้กด้วย นะมีอาหารทานเล่นด้วยนะ นี่ประมาณนี้เลยอาหารทานเล่นนะของทอดนะ แล้วก็มีพายชีสนะครับมีพายชีส พายเบนเบอรี่พายชีสนะครับ อันนี้น่ากินนะพายชีส แล้วก็มีเค้กนะครับเค้กที่นี่สวยงามมากเลยนะ ดูดิ เค้กสตรอเบอรี่เค้กเค้กองุ่นนะเค้กองุ่นนะ เค้กองุ่นที่ไม่ค่อยได้เห็นนะ ครับ มีเค้กอะไรเค้กส้ม ไม่เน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 ่ เค้กบัมเบอรี่ก็มีนะบัมเบอรี่ นะ ที่นี่เค้กน่าน่ากินนะเค้กที่นี่ นะครับ แล้วก็มีเมนูอาหารนะจะทานเล่นทานจริงนะครับ นะมีหมด นะ นักท่องเที่ยวก็ ดูเมนูกันอยู่นะครับเลือกกันอยู่ ห้องน้ำที่นี่ยัง ยังน่ารักเลยนะนี่มีโซนให้ชมทุ่งหญ้าด้วย <laughs> มีกระจกติด มองภายนอกได้นะ นะครับ ห้องน้ำห้องน้ำนะเก๋ๆฮะ แก๊งนางฟ้า <laughs> เนี่ยมีเครื่องดื่มนะพวก น้ำผึ้งนะน้ำผึ้ง นะครับมีของขายนะ ขนมทานเล่น นะครับเยอะแยะเลยเนี่ยเต็ม เต็มเชลฟ์เลย ครบยังนักท่องเที่ยว
ครบแล้วแต่ปากมันเหมือนอยากกินอะไรก็ไม่รู้
นักท่องเที่ยวจ้องของกินเลยนะ ในรถนี่ก็กินทั้งวันเลยจ้องของกินนี่นะนักท่องเที่ยวเราเนี่ย
ดูเลยตึงหมด
<laughs> นักท่องเที่ยวเริ่มตึงขึ้นทุกทุกเรื่องทุกวันทุกวันแล้วนะ อืม
อยากกินเฟรนช์ฟราย
อืม ไอ้โซนสนามหญ้า สวยๆนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็ ชม
ภูเขา
ภูเขาเลยนะภูเขาหิน สวยๆเลยตรงนี้
ก็เป็นไฟตรงนู้น
รอบๆก็ เขียวชอุ่มนะครับ ถ่ายรอบๆให้ชมนะ หน้าร้านอยู่ตรงนู้นนะครับ อันนี้ด้านในก็กว้างขวางนะกว้างขวาง เออ เนี่ยด้านหลังนี่ก็เป็น บึงน้ำนะบึงน้ำสวยๆเลยนี่โอ้มีฝูงปลาแรดด้วยอยู่ข้างล่างนี้ โอ้เห็นไหม เห็นปลาแรดไหม อ่ะมันเห็นคนแล้วมันมุดหายเลยนะ เออข้างล่างนี่มีฝูงปลาแรดด้วยนะ นะครับ ธรรมชาติสวยงามนะ บึงนี้ นะครับ มีอยู่สองบึงนะอันนี้บึงหลังบึงหน้าอยู่ข้างหน้าโน้น นะครับ นะ พนักงานก็ตัดหญ้ากันอยู่นะ นี่เน้นบรรยากาศธรรมชาติ แนวทุ่งหญ้าทุ่งหญ้ากับต้น ต้นไม้ต้นฉำฉาเออต้นฉำฉา นะ นักท่องเที่ยวเราเลือกต้นไม้ต้นนี้เลยนะ มานั่งเก๋ๆ มีที่ตั้งโทรศัพท์แถมให้ด้วยนะ มีทุกโต๊ะเลย ไม่รู้ว่าใช่ที่ตั้งโทรศัพท์หรือเปล่าแต่เดาว่าน่าจะใช่นะเพราะเห็นว่ามีวางทุกโต๊ะเลย เออให้สาวๆได้เซลฟี่นะดูสาวคนนี้เขาเซลฟี่กัน
กดให้ด้วย
<laughs> สาวๆได้เซลฟี่กันนะ นะครับถูกใจเขาแล้วนะเรื่องเซลฟี่เรื่องถ่ายรูปเนี่ยนะ นะครับ
ดีงานดีงานดี
ดูธรรมชาติรอบๆครับ นี่ ธรรมชาติรอบๆ กว้างเลยนะที่นี่กว้างขวางเลย
ต้องให้พี่เป็นคนกดให้
อืม ไงครับธรรมชาติ ธรรมชาติของที่นี่สวยแน่อยู่ไม่ไกลจาก ตัวจังหวัดนี่นะ เซลฟี่สรุปว่าเราเฉลยแล้วนะไอ้ตัวนี้คือที่อะไร <laughs> ไม่ใช่ที่วางโทรศัพท์นะครับ ที่วางไอ้ตัวเรียกนะ ตัวเรียกอาหารได้แล้วเนี่ย มันจะร้องตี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 นะ พอรับมาก็เสียบตรงนี้เลยแต่ผมไม่ได้รับไงเออก็เลย
เรารอรับจากนู่น
เอามาเสียบโทรศัพท์เลย <laughs> ก็บอกว่าที่วางโทรศัพท์แต่กัน เอ๊ะบ้านนอกจริงไงคนที่ไหนวะเนี่ย ไอ้คนนนท์ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ครับ นะจบทริปท่องเที่ยว เมืองกาญจนบุรีของเรา ที่นี่เลยนะจบตรงนี้เลยนะ ครับผม พร้อมกับนักท่องเที่ยวสายกินนะจะเปลี่ยนเป็นนักท่องเที่ยวสายกินแล้วนะกินทั้งวันเลยนี้ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะ กดติดตามได้เลยกด subscribe ได้นะ เราไม่ได้ เราไม่ได้ทำ ช่องแบบ เรียกรายได้จาก YouTube หรอกนะเพราะว่าเขาไม่ให้เรา <laughs> เพราะชั่วโมงเรายังไม่ถึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็เป็นการบันทึกความทรงจำไปนะครับ Danai Movie Clip ท่องเที่ยวแคมปิ้งผจญภัย บ๊ายบายสวัสดีครับเอาเฮ้ยบ๊ายบายดิ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
มี bye bye ด้วย
<laughs>